สวัสดีจ้าทุกคนจ๋ามาพี่น้องป้องปายสุขุมชนกินตำขนมจีนกับไข่ต้มไข่ต้มลี ไข่ต้ม3ฟอง ผักเขาก็มีแค่แตงกวากับ ต้นหอมจ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่า มื้อนี้ตื่นสวยไปตลาดซะแบบ10 โมงเช้าเลยเลยบ่มีอิหยังให้ซื้อเบิดตลาดเกลี้ยงตับเหลือแต่ขนมจีนกับผัก นิดๆหน่อยๆกับข้าวแต่ว่ากับข้าวบ่อยากก็เลยแบบได้อันนี้มากินแทน กินกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า ขนมจีนก็ตำบ่เผ็ดแห้งค่ะเพราะว่า แอบบ่ได้กินข้าวยันแสบท้องค่ะ กลัวแสบท้องก็เลยแบบเอาเผ็ดกลางๆพอจ้ะ เผ็ดกลางๆพริก20เม็ด เด้เผ็ดกลางๆบ่เป็นเผ็ดสลบจ้ะ น้ำลายไหลโอ้เสียดายบ่มีผักเด้พี่น้องผักก็เบิดจังได้ผักกาด นี่เป็นผักกาดหอมผักกาด อันขาวก็บ่มีพี่น้อง ไปสวยคักหลาย บ่ได้หยังกินจักอย่าง เหลืออยู่มันก็มีขายอยู่แต่ว่า มีแต่ของเดิมๆที่เราเคยกินทุกวันมันน่าเบื่อพี่น้องจ๋า ของแบบ ที่อันบ่ใครซื้อมากินมันผัดเบิดต้องไปแต่เช้าลูกสาวก็ตื่นสวยโพด แซ่บ กินแบบนี้ มักฮอจ้ะทุกคน แต่มันบ่มีอันผักกาดมาให้ห่อ คำใหญ่ๆหลุดแล้วจ้ะ แน่ ผักกระได จะมันอยากเด้ง มันอยากเด้งออกมา สิเอาผักอันห่อขนมจีน สิเอาขนมจีนห่อผักพี่น้องจ้า โอ้ย กินยากเท่ามื้อนี้เนาะ ปรุงผักดีๆ วะ
เดี๋ยวเราไปก่อน โอ้ เผ็ดไหม
เผ็ดค่ะ เผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดต้นหอม เผ็ดต้นหอม เผ็ดต้นหอม
ถ้าไม่ใส่ต้นหอมอะ
ว่าพี่น้องจ๋า เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็บ่อิ่มหรอกจ้ะ ปิดกล้องแล้วก็นั่งกินต่อ แต่ว่าจะอัดให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก็พอ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มากดไลค์กดคอมเมนต์ให้กันนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีจ้า